เอาละครับคุณผู้ชมอย่างที่เราบอกกันไปครับว่าเจ้า AIREPURE CARRY ตัวนี้นะครับตัวเล็กขนาดนี้แต่ประสิทธิภาพไม่ได้เล็กตามตัวเครื่องเลยเดี๋ยวในช่วงนี้เรามาทดสอบกันก่อนดีกว่าอันนี้คือเครื่องที่เราจะใช้ในการทดสอบถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้คือเครื่องกำลังทำการปล่อยควัน
ใช่ครับ ก็คือตัวควันเนี่ยก็เปรียบเสมือนมลภาวะนะครับที่เรา
ครับ
ค่ะ
จะเจอในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นควันที่มาจากรถ
ครับ
นะครับหรือว่าอาจจะเป็นมลภาวะต่างๆที่เราจะเจอง่ายๆนะครับ
ค่ะ
เช่นในการทำกับข้าวอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ครับผมอ่ะตอนนี้คือปล่อยให้เจ้าเครื่องเนี่ยเขาผลิตควันไปก่อนเลยเต็มที่เลยและเดี๋ยว
ค่ะ
ใช่ครับ
เราจะใส่เจ้า AIREPURE CARRY ตัวนี้เข้าไป
ครับ
ตัวนี้เราชาร์จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดแล้วก็ใส่เข้าไปเพื่อให้ดูว่าการทำงานของเขาเป็นยังไง
ก็ ครับ ครับตัวเครื่องนะครับก็จะเปิดโดยมีสวิตช์นะครับ
ครับ
สะดวกสบายนะครับ เปิดเป็น
ค่ะ
on นะครับ แล้วเราก็จะลองทดสอบดูนะครับ
ครับอ่ะ
ตัวนี้เวลาที่เรานำไปใช้นะครับในชีวิตส่วนตัวของเรานะครับ ก็สามารถพกพานะครับไปในที่ต่างๆได้นะครับ
ครับอ่าอันนี้คือควันนะนี่คือมีควันอยู่นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ต้องบอกก่อนต้องบอกคุณผู้ชมว่าอันนี้เดี๋ยวอันนี้สวิตช์นี้เราต้องปิดก่อนไหมฮะ
อ๋อไม่ไม่ต้องเลยครับไม่ต้องเลยครับ เดี๋ยวเรา
ก็คือให้มันปล่อยควันไปอย่างนี้แล้วเดี๋ยวมาดูว่าการทำงานของเขาเนี่ย
ใช่ครับ
มันจะเป็นยังไง
มันจะช่วยได้ยังไง
ใช่ครับ ก็จะสังเกตว่าตัวของเครื่องนะครับ ก็จะปล่อยหรือทำงานนะครับ โดยการปล่อยตัวประจุไอออนเนี่ย
ค่ะ
มาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วเราก็จะเห็นแล้วว่าตัวควันต่างๆนะครับ ที่มันเกิดขึ้นนี่นะครับ ก็จะสามารถที่จะถูกสลายไปได้อย่างง่ายดายนะครับ
อืม อ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวเราปล่อยให้เจ้า AIREPURE CARRY ตัวนี้ทำงานไปก่อนเรามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แน่นอนว่าส่งผลกระทบต่อร่างกายเราโดยรวมในทุกๆส่วนโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของผิวหนังนอกจากผื่นขึ้นแล้วถูกไหมฮะบางคน
ค่ะ
ใช่ครับ
บอกว่าโหพอฝุ่นมาปุ๊บ
โอ้โห
สิ่งที่เห็นชัดเจนเลยโหผื่นแดงขึ้นเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ตรงนี้เป็นเรื่องของการที่บางท่านนะครับมีภูมิต้านทานที่อาจจะน้อยนะครับ ก็มีผลทำให้ผิวหนังนะครับเกิดอาการอักเสบนะครับจากพวกฝุ่น เพราะมันแทรกซึมเข้าไปในบริเวณผิวหนังได้
ครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อาจจะมีผลคนที่มีลักษณะเขาเรียกว่าผิวเขาเรียกว่าระคายเคือง
อืมผิวแพ้ง่าย
นะครับหรือมีอาการแดงที่เราจะเห็นได้ง่ายๆกับคนที่มีผิวบางนะครับนี่คือ
ครับ
ค่ะ
สิ่งที่จะมีผลกระทบเยอะมากเลยสำหรับพี
อืม
เอ็ม สองจุดห้า นะครับ
ครับโห
อืม คือต้องบอกว่าคนที่แพ้ง่ายอ่ะบางทีช่วงนี้ออกไปข้างนอกต้องทานยาแก้แพ้ ซึ่งการทานยาแก้แพ้บ่อยๆมันก็ไม่ค่อยดีกับร่างกาย เพราะมันก็เหมือนเป็นสารเคมีอะเนาะ
อืม
ใช่
ไม่อยากทานยาแก้แพ้ต้องดูแลตัวเองอย่างไร ให้กล้องจับมาที่นี่ค่ะ สวิตช์เรายังคงเปิดอยู่นะคะ ควันหายไปแล้วค่ะ
อืม
อืม
นี่มันเบาบางแล้วนะ
อืมครับ
แล้วก็ตอนแรกจะเห็นว่ามันพุ่งขึ้นมาอย่างนี้พอมีเจ้าเครื่องนี้เข้าไป
คือควันเห็นชัดเจนเลยแต่แต่ตอนนี้คือกล่องเนี่ยใสเลยกลับ
ใช
ครับ
มาใสเลยนี่คือประสิทธิภาพของเขาในการที่จะดักจับฝุ่นต่างๆเพื่อให้ฝุ่นเหล่านี้แหละตกลงกับพื้นก่อนที่จะสูดหายใจเข้าไปเพื่อให้ได้อากาศบริสุทธิ์กันด้วยนะฮะ
่ ค่ะ
โอ้ต้องบอกเลย
ทีนี้ต้องบอกว่าหลายคนที่มีแล้ว แล้วก็หลายคนที่บอกว่าอยากจะได้ไปครอบครอง
อืม
สำหรับผู้ที่ใช้ไปก่อนหน้านี้ต้องถามเลยว่าผลตอบรับเขาว่ายังไงกันบ้างคะ
ก็หลายท่านนะครับก็ซื้อแล้วก็มาซื้อใหม่
ซื้อแล้วซื้ออีก
อืม
ใช่ซื้อไปฝากเพื่อนซื้อไปฝากคนในครอบครัวนะครับ
เงี้ย ค่ะ นี่ไง
ก็เห็นแล้วว่าตัวนี้มีประสิทธิภาพแล้วก็อย่างที่บอกนะครับเป็นสิ่งที่เรียกว่าราคาไม่แพงเลยนะถ้า
ครับ
ค่ะ
เทียบกันกับการที่เราจะลงทุนนะครับก็คือวันละ
อืม
ห้าบาทถ้าเทียบกันนะครับ
ตีประมาณห้าบาท
อ๋อ
ปีหนึ่งนะครับถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆ
อืม
ใช่ แล้วก็ขนาดเล็กนะคะ สะดวกสบาย แล้วสีเขาอ่ะจะเป็นโทนสีแบบ earth tone อ่ะ
ครับ
สามารถเข้าได้กับทุกชุดนะคะคุณจะเหน็บเสื้อแบบคุณฤทธีก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณ
อืม
ใช่ครับ
จะห้อยคอก็ได้สำหรับคุณผู้หญิงแบบเวลาคอมันนี่ไง
ครับ
เสื้อมันสูงไปเหน็บลำบากก็
ใช่ครับ
อืม
ใช่
ห้อยคอก็ได้
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็มีให้กับใช้ได้หลากหลายรูปแบบด้วยอ่ะพูดถึงในกล่องกันบ้างว่าว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรแถมมาให้บ้างครับ
ครับผมคือในกล่องนี้นะครับเราก็จะมีตัวเครื่องนะครับมีตัว
ค่ะนี่
ครับ
เครื่องนะครับ
นอกจากตัวเครื่องแล้ว
อ่าก็จะบันทึกไว้แล้วแล้วก็จะมีสิ่งต่อมาคือเป็นคู่มือการใช้งาน
ค่ะ
ครับผม
ทำให้มั่นใจได้ว่าซื้อไปแล้วเนี่ยใช้ได้แน่
เราใช้งานเป็นแน่นอน
ใช้ได
ใช้เป็นแน่นะครับนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเราก็จะมีตัวสายชาร์จนะครับซึ่งสามารถเชื่อมได้กับตัว
้ อ่า
หัวปลั๊กต่างๆนะครับซึ่งก็นำไปเสียบได้กับโน้ตบุ๊กนะ
อ่าหัวปลั๊ก
ค่ะ
ครับ power bank นะครับหรือปลั๊กไฟบ้านได้นะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็จะมีสายคล้องให้นะครับซึ่งสามารถปรับระดับได้
ครับ
นะครับก็
นี่ไง
ก็ใส่คล้องคลอ
สวยงาม ใช่ครับสวยงามครับสวยงาม
ใช่
นะครับอันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่อยู่ภายในซึ่งบอกเลยว่าแถมมาให้ใช้ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการคล้องคอการเหน็บเสื้อหรือว่าการตั้งโต๊ะในทุกๆพื้นที่นั่นเองนะครับเอาจริงๆดีกว่าครับช่วยย้ำโปรโมชั่นอีกสักครั้งหนึ่งครับว่าวันนี้จัดโปรโมชั่นอะไรมาให้กับคุณผู้ชมบ้างครับ
ครับก็ สิ่งที่เรานำมาให้นะครับก็คือเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากนะครับดังนั้นจากราคาปกติ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับเราลดพิเศษให้เลยครับเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
อืมจัดให้เต็มๆแบบนี้เลยนะฮะลดไปถึง
หนึ่งพันเก้า
สองพัน บาท ใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code ที่อยู่มุมจอนะครับหรือว่าโทรมาสั่งจองกันได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สี่ สี่ ส่งฟรีทั่วประเทศและที่สำคัญสามารถเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองโปรโมชั่นดีๆแบบนี้จัดไว้ให้เพียงแค่
ใช่ครับ
ห้าสิบ สายแรกเท่านั้นนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ห้าสิบสาย คุณฤทธีคุณบอกตั้งแต่เบรกที่แล้ว ห้าสิบ สาย ตอนนี้มันใกล้เต็มแล้วนะ
โอ้ครับก็ต้องรีบหน่อยนะครับถ้าไง
อ่าต้องแย่งกันหน่อยนะคะของดีแบบนี้ในเช้าวันนี้คุณต้องรีบโทรค่ะ
ก็พยายามติดต่อมา
เบอร์โทรศัพท์ย้ำอีกรอบค่ะน้องยศ
ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม นะครับกับ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สี่ สี่ ง่ายที่สุดสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่มุมจอนะครับสุดท้ายนี้ครับคุณฤทธีให้สรุปเลยดีกว่าฮะว่าข้อดีของเจ้า AIREPURE Carry ตัวเล็กๆแบบนี้เขามีข้อดีอะไรยังไงบ้างครับ
ครับก็อย่างที่บอกนะครับว่ากันไว้ดีกว่าแก้นะครับตัวเครื่อง AIREPURE Carry เนี่ยมีประสิทธิภาพในการที่จะช่วยป้องกันเราจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
ครับ
ค่ะ
นะครับหรือว่าเชื้อโรคที่เข้ามาอยู่ในบริเวณหนึ่งตารางเมตรนะครับ
อืม
และเราเห็นแล้วว่าการทำงานของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพจริงๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเราอยู่ในพื้นที่เจาะจงพื้นที่ปิดเนี่ย
อืม ครับ
นะครับไม่ว่าเป็นโต๊ะทำงานบุคลากรใดๆนะครับที่อาจจะมีความเสี่ยงเช่นอาจจะต้องเจอพบเจอผู้คนเยอะๆอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
ผมเชื่อว่า เครื่องนี้นะครับจะมีประโยชน์มากกับทุกๆท่านครับ
ใช่แล้วนะครับ โดยเฉพาะใครที่ต้องเดินทางไปในหลาย ๆ พื้นที่ก็ควรที่จะมีพกติดไว้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณคุณวิธีด้วยนะครับที่มาแนะนำสิ่งดี ๆ แบบนี้ให้กับคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับรายการ ห้า เช้าเม้าท์ใหญ่วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ เรา สาม คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ